ไข่ไก่แตกแน่เลยอ่ะ
อุ้ยทำไข่อีกแล้ว
เห็นไหมแตกแล้ว
เรียบร้อย
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนทุกคน วันนี้เรามาตลาดสนามหลวง2นะครับผม จากตรงนี้ เราจะสู่ผลไม้ผักหมูแล้วก็ทุกอย่างที่เราอยากได้นะครับ น่ารักมากอันนี้โอ้มีทุเรียนด้วยจะซื้ออะไรก่อน ฝั่งนี้มีผลไม้ แล้วก็ฝั่งนี้มีผักจะซื้ออะไรก่อน
ไปซื้อผักก่อนก็ได้
ซื้อผักก่อนป่ะ ซื้อร้านนี้ก็ได้อันนี้ร้านเหมือนแบบสดๆนะครับผม แบบผลไม้โอ้ผักมวนสดๆอยู่ ร้านนี้ไหม อ๋อ อืออันนี้ไหมวะ
แตงกวาเหรอเอาแตงกวาปะ
เอา อันนี้ดีกว่า
อันนี้นะ
ใช่
ต้องเราใส่
อยู่ในของ โอเค แตงกวา
แกงมะระเอาอีกปะ
ฮะ ได้ได้ได้ อันนี้มะระไข่ยังไงครับพี่ โลละ50เอาประมาณนี้ก็ได้
เอาปะ
ผมจะ แกงมะระ ใส่ไก่แล้วก็มะระแล้วก็ ทำเหมือนที่ประเทศผมทำนะครับ วันนั้นผมทำอร่อยไหม
อร่อย
เล็กๆน่ากินมาก
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้
อันนี้เท่าไหร่
คนนี้เอาไปทุกครั้งแต่ ตลอดเวลาไม่เคยหมดในตู้เย็นนะครับ ทุกครั้งเอาไปอันนี้
อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ใช่ กะเพราเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ1 กิโล
ครับ
เอาอะไรเพิ่ม
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
เอาวันนี้ไหม แตงกวา แครอทเอาไหม
ทำไมต้องชื่อว่าแตงกวา
ต้องถามคุณนะประเทศคุณนะ ผมประเทศผมเรียกว่าคีรา คีราเอาไหมคีรา พี่ครับเอาขนาดนี้ ไม่ต้องกลัวกล้องพี่ เอาใช่ครับอันนี้เท่าไหร่10 บาท
10 บาท
เอาอันนี้
แล้วก็อันนี้
ครับ ไม่ต้องกลัวพี่ แล้วก็เอาอะไรวะ โอ้เอาแค่นี้ก่อนตรงนี้มีแตงโมตลอดปีนะครับตลอดชีวิต ผมมาเมื่อไรเห็นแตงโมตลอด
สองถุงพอปะ
พอพอ โอเค ผมชอบกินอันนี้มากนะครับแต่ประเทศผมอันนี้เรียกว่าผักโขมแต่ที่นี่เรียกว่าผักที่นี่เรียกผักอะไรนะวัน
โปยเล้ง
ผักบวยเล้ง
ใช่
โอเค
ที่เขาบอกอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอันนี้อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
เริ่มร้อนมากแล้วครับทุกคน ร้อนมากโอเคโอเคครับไปฟักทองแล้วครับ
45ค่ะ
ฟักทองเริ่มแพงแล้ว ฟักทองเริ่มแพงแล้วทุกคน โอเค ถุงไม่ต้องเอาเดี๋ยวผมจับเองก็ได้ ฮะโอเค ป่ะ
155 บาท อันนี้100อันนี้55
วันปีชนี้ใช่ปะภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
ลูกพีช
ลูกพีชใช่ปะ ผมเห็นแบบนี้ในประเทศไทยลันจังนานมากนะ
สวยอะ
ลันจังนานมาก อันนี้ต่างกันยังไง
คืออันนี้จะไม่มีผลแล้วก็จะมีผลพี่มันรสชาติต่างกันไหมคะ
โอ้ไม่ เราจะเอาที่มีขน ชอบ
อ่ะใช่เขาบอกว่ามีขนจะหวานกว่า
ใช่ โอ้โห อ้วนชอบเลยอ่ะเอา1 กิโลนะ
โอเค
ฮะ เอากี่กิโลครับผม เอาโลนึงนะครับ โอ้ มะม่วงสวยมากสวยมากๆหอม นี่ก็น่ากินอันนี้ สะอาดเลยโอเค
อันนี้หมูติดมัน
พี่ครับเหนือติดหมูมันไข่ยังไงครับ
เนื้อติดอะไรนะ
<laughs> หมูติดมันไม่ใช่เนื้อติดหมูไข่ยังไงครับเมื่อกี้พูดอะไรนะ
หมู เนื้อติดมัน หมูติดมัน
<laughs> หมูติดมัน
อันนี้ได้ไหม เอาสดสดนะ
ไม่ใช่
เอาสดที่สุดอ่ะ
สดที่สุดมาพรุ่งนี้น้องตี 5
เอาสดเหมือนหน้าแม่ค้าเลยสวยเหมือนเอาสวย
ตอนนี้ไข่หมดแล้ว
ก้อนนี้90ก้อนนี้90
ๆได้ อันนี้คือสดแล้วใช่ปะ
อันนี้อะไรอันนี้ไม่สดเหรอ อันนี้
เอาสวยๆเอออันนี้
อันนี้
สะโพกก็ได้
อันเป็นแบบไหนหั่นมาดูนะ
อันนี้เป็นตรงไหนอ่ะ
นี่ก็เป็นสะโพก
สะโพกเหมือนกัน
สด เอาทรง อันนี้
157
157
โล2หน่อย
โอเค
อันไหนไหมคะ
โอเค ไก่ลานอันนี้นะครับผม
ให้แม่ค้าหยิบให้หรือเลือกได้ค่ะ
เอา เอาเรื่องก็ได้
เอาเท่าไหร่
เอาปีกใช่ไหมปีกกินได้ไหมเอาปีกกลาง
ได้ได้ได้ ปีกอันนั้นไหมเอออันนู้น
ฮะ อันนี้เหรอ
อันนู้นนู่นนู่นใช่ใช่
อันนี้นะ เอาอันนี้
เอาวันนี้ 1 กิโล
1 กิโล
1 กิโล
เอาสวยๆนะสวยเหมือนแม่ค้านะ
สวยๆเหรอ เลือกไม่ถูกเลยไม่ใช่
ว่า
เอาสวย
เฉยๆเลือกไม่ถูกเลย
อืมสะอาดสะอาดมากตลาดอันนี้ ตับเอาไหม
ๆกินไหม
ได้
เอาได้ได้
รายการไหนเพิ่มคะสวัสดีค่ะขอตะกร้าหน่อย
เอาอันนี้ด้วยนะ อันนี้หนึ่ง
เอาอันนี้1 กิโล
1 กิโลค่ะ
ครับ
ประมาณ6 ชิ้นโล ได้อีก1 ชิ้นอีกเต็ม
แล้วก็
ขออนุญาตไม่พอดีนะจ๊ะ
ครับผม อันนี้ตับไม่รวมใช่ปะ
ไก่
ใช่ค่ะฝากลูกค้าหน่อยจ้า
เอาประมาณ
รวมกึ่นหัวใจตับค่ะ
ครึ่งไหมครึ่งโล
ครึ่งกิโลก็ได้ไหม
ครึ่งกิโล โอเคเกินนิดหน่อยค่ะวางไว้เลย
อันนี้หนูเพิ่มเป็น2 กิโลไหม
อันนี้เอามี
ได้ค่ะ
อ่า
กิโลลงเพราะว่า
เพิ่มไปอีกสองไปอีก
เราไม่กินข้าวจากข้างนอกแล้วเราจะกิน ทำเองเราก็กินเองที่บ้าน ไม่ออกไปไหนแล้ว
โอเค โอเค
โอเค
วางเลยค่ะ
อบไก่เอาไหม
อกไก่
มีรายการไหนเพิ่มอีกคะ
เอาอกไก่
แม่สวัสดี
สักกิโลนงฮะ
1 กิโล
อกมีหนังลอกหนังดีคะ
อ่า อบไก่1 กิโลครับ
ไม่เอาน่ะ
ไม่หนังค่ะ
หนังแมว
สวัสดีค่ะ สั่งหนูหรือเลือกคะ อาวุธค่ะ
เอาสวย
รวมๆไม่ได้นะหนูอยากช่างให้หรือสั่งหนูได้
สวยสวยเขาเป็นนักแสดงเหรอ <laughs> พา
ๆใช่
โอเคส่งมาฝั่งนี้ค่ะ 1 กิโล
ไปหนังนักแสดงใช่ปะ โอเค
จ้าค่ะ
สี่สามก็โอเค
437 บาทรับแบงค์พัน
พี่ขอใส่ถุงใหญ่ๆทีเดียวนะครับ
ได้ค่ะทาน563 บาท
สี่สาม โอเคตอนนี้เราจะไปสู่ ไข่ไก่แล้วก็โรตีแล้วก็พริก แล้วก็อะไร
แค่นี้แหละ
เรากลับบ้านร้อนมากทุกคนอากาศร้อนมาก เอาพริกที่แบบเผ็ดเผ็ดหน่อยหอมหอม
ไอ้นี่มันหล่นน่ะ
ครับ
100 บาทครับ
99 บาทได้ไหมครับ
ห้าได้
กดเล่นกดเล่น
ของครับ
ขอบคุณครับ ซื้อของเสร็จแล้วนะครับวันไม่มีที่แล้ว โอ้ไข่ไก่แตกแน่เลยอ่ะ
อุ้ยทำไข่อีกแล้ว
เห็นไหมแตกแล้ว
เรียบร้อย
อันนี้วางที่นู้นได้ไหม
ข้างล่างเลยค่ะ
ที่นี่นะ
วาง
โอเคทุกคน ซื้อของเสร็จแล้วตอนนี้ร้อนมากแล้ว ตลาดอันนี้แพงหน่อยแต่ของดีมากบ๊ายบาย